ดีมาก ไปเอาถุงมาใส่ให้ฉัน
อยู่ตรงนี้นะ ยกมือขึ้น ชายคนนี้เป็นมิจฉาชีพค่ะ ชอบหลอกลวงคนแก่ข่มขู่ติดอาวุธปลอมทางเราตามจับตัวมานานแล้วค่ะ เมืองจับตัวมัน
ครับ เอ้ย เอ้ยไม่ปล่อยฉันนะเว้ยปล่อย
เดี๋ยวเชิญคุณสองคนไปให้ปากคำที่โรงพักได้นะคะ
ไม่เป็นไรแล้วนะคะแม่ แม่ปลอดภัยแล้วนะคะ แต่สิ่งที่หนูอยากรู้เลยเนี่ย หนูอยากรู้ว่า แม่ไปรู้จักกับมิจฉาชีพตัวพ่อแบบนั้นได้ยังไง
ผู้ชายอะไรเนี่ย น่ารักจังเลย คุยกันยังไม่ถึงเดือนขอเป็นแฟนซะแล้วสงสัยจะรีบ
เหยื่อติดกับดักแบบเนี้ย ต้องรีบจบงาน งั้นเราไปกินข้าวด้วยกันนะครับที่รัก
อุ๊ย แม็กชวนเราไปกินข้าวที่บ้านเหรอเนี่ย กินข้าวกับแฟนเด็กขนาดนี้พลาดไม่ได้ ต้องรีบไปซะแล้ว เดี๋ยวเด็กมันจะหนี
ฮะ แม่ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ แม่ไปนัดเจอกับผู้ชายที่แม่เพิ่งคุยกันได้แค่เดือนเดียวเนี่ยนะ
ก็แม่ไม่รู้นี่ลูกว่าเขาจะเป็นมิจฉาชีพอ่ะ
แม่คะ โลกออนไลน์เนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะคะ เราจะสร้างตัวตนสร้างประวัติให้ตัวเองเป็นคนยังไงก็ได้อ่ะ หนูเคยบอกแม่เคยเตือนแม่หลายครั้งแล้วนะคะว่าแม่ต้องมีสติ แม่จะทำอะไรเนี่ยแม่ควรที่จะไตร่ตรองให้มันดีๆ คนมีตั้งเป็นร้อยเป็นพันรูปแบบ เราจะไปรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนยังไง แล้วแม่ไปไว้ใจเขาแบบนั้นได้ยังไงอะคะ
แม่เข้าใจแล้วลูก แม่ขอโทษนะ แต่แม่สงสัยมากกว่าว่าหนูรู้ได้ยังไงอะว่าแม่ตกอยู่ในอันตราย
ก็คุณหมอที่แม่ไปหาเขาอะค่ะ เขาโทรมาบอกหนู ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นหมอที่เพิ่งรักษาคุณจอยไปเมื่อสักครู่นะครับ คือ ผมเห็นว่าคุณจอยเนี่ยใส่ในประวัติส่วนตัวว่าคุณคือลูกสาวนะครับ ผมก็เลยมีเรื่องอยากจะแจ้งคุณนะครับ
แม่ฉัน แม่ฉันป่วยเป็นอะไรเหรอคะ
คือ แม่ของคุณมากับผู้ชายหน้าตาดีคนหนึ่งอะครับ แต่เหมือนว่าเขาจะมีปัญหากันนะครับ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็ดูแปลกๆ ผมว่า อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับแม่คุณนะครับ
ฮะ ไหนแม่บอกว่าจะไปธุระทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ คือฉันมีเรื่องด่วนจะแจ้งค่ะคุณตำรวจ
อ๋อ อย่างนี้ต้องโทรไปขอบคุณคุณหมอสักหน่อยแล้ว แม่ก็คิดว่าแม่แก่อายุขนาดนี้แล้วอะผ่านโลกมาเยอะอะ คงไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้
นี่แม่โชคดีนะคะที่แม่เจอคนที่ดีคนที่เขาเข้ามาช่วยเหลือแม่อะ ถ้าแม่เจอคนที่เขาไม่สนใจไม่ช่วยเหลือแม่ป่านนี้แม่จะเป็นยังไงแม่จะทำอะไรเนี่ยต่อไปไม่ต้องคิดเยอะๆนะคะ
จ้ะแม่เข้าใจแล้วลูก ขอโทษนะ
คนเราเห็นหน้าแต่ไม่เห็นใจ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าภายในคนนั้นคิดอะไร ฉะนั้นเราควรมีสติในทุกช่วงขณะของชีวิตก่อนจะตัดสินใจทำอะไร